ขอบารมีแห่งองค์พระภัยรีพินาศช่วยปกป้องข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นจากศัตรูหมู่มานที่คิดทำร้ายคิดชั่วให้ได้ถูกบวงกรรมตามทันให้ถูกลงโทษลงทันทันตาเห็นด้วยเถิดบังเกิดเป็นสิริมงคลสุขใสดนบันดาลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตงมีแต่ความผาสุกตลอดนับจากนี้ไปด้วยเถิญขอให้ทุกท่านสำรวมจิตให้เป็นสมาธิแล้วว่านโมพร้อมกันสามจบนะโมตัดสะภะควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสนสะนโมตัดสะภะควะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธสัพนะโมตัสสะพระคะโตะอระหะโตสัมมาสัมพุทธสัพนะมัสสะพระพุทธไพรีพินาสายะมาราปราชยังนะมามิหังพุทธังวันทามิ ธรรมังวันทามิสังคังวันทามิสัพพโสอรหังสัมมาสัมพุโทโธสุจิรังปรณนิพุโตคุณเนหิธรมาโนธานิปารมีหิจทิสติยาวชีวัง อาหังพุทธังทรม,มังสังขังสะระนังคตตปูเชมิรัตนตัตตยังงทรม,มังจะรามิโสธินา